นางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเป็นประธานในพิธีร่วมกับชาวบ้านชุมชนนาโปใหญ่และชุมชนใกล้เคียงจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาเพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป พระครูโอภาสวีรคุณเจ้าอาวาสวัดแจ้งชุมชนนาโปใหญ่เจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งกล่าวว่าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาของทุกปีชาวชุมชนนาโปใหญ่และชาวชุมชนใกล้เคียง ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธและจรรโลงไว้ซึ่งบวรพระพุทธศาสนาเมื่อถึงช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกันถวายผ้าอาบน้ำฝนและเทียนพรรษาให้กับพระภิกษุสงฆ์ซึ่งจำพรรษาตามวัดต่างๆเพื่อใช้ในกิจของสงฆ์ช่วง3 เดือนของการเข้าพรรษาและใช้ส่องสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัย สำหรับปีนี้ชาวชุมชนนาโปใหญ่และชุมชนใกล้เคียง จัดขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชาโดยพุทธศาสนิกชนได้นำขบวนรถต้นเทียนที่มีการตกแต่งประดับประดาสวยงามมาร่วมขบวนแห่จากโรงเรียนนาโปน้อย มายังวัดแจ้งชุมชนนาโปใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นสถานที่จัดงานก่อนที่จะนำผ้าอาบน้ำฝนและเทียนพรรษาไปถวายพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาในวัดแม้ว่าในการจัดกิจกรรมประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการ เหมือนกับชาวอำเภอต่างๆในจังหวัดอื่นๆที่มีกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่แต่สำหรับงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของชาวบ้านชุมชนนาโปใหญ่และชุมชนใกล้เคียงเต็มไปด้วยความศรัทธาจะเห็นได้ว่าตลอดทั้งวันที่มีฝนตกมาก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งแรงศรัทธาขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาได้
ทางวัดแจ้งชุมชนนาโพใหญ่ ได้จัดให้มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเพ็ญเดือน8ตามปกติถ้ามี8ครั้งเดียว แต่ปีนี้มี8 2ครั้งต่อไป โมเมนวามีแต่หลวงตาแล้วจังสิเฮ็ด หลังจากเมื่อจากหลวงตาไปแล้วก็ลูกหลานกับที่ได้สืบทอด จารีตฮีตข้อง
โหสิ โหโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ยะ อาสาระหะ ปุณณมิยัง ภารวันเตตวา จัตตาริ อริยสัจจานิ เม
อิเม
อัมเหหิ
อัมเหหิ
คหิเต
คหิเต
สกาเร
สกาเร
ปฏิคันหาตุ
ค่อยจะได้ถ่ายรูปนะครับ พ่อไทย เตรียมตัวพาไหว้พระก่อนเด้อ